รวมยาเชื้อราครอบจักรวาลที่ควรมีติดสวนค่ะลูกค้าที่หน้าเชลฟ์ยาเชื้อราของเราแล้วนะคะนะรวมให้สองตัวเลยลูกค้าอ่ะตัวแรกตัวขายดีกันเลยโกนเรนนะคะนะครอบจักรวาลทุกเชื้อราที่อยู่เหนือดินค่ะและมาคู่กล่องนี้แบคเคียวค่ะลูกค้านะครอบจักรวาลทุกเชื้อราที่อยู่ใต้ดินในดินเลยค่ะคู่นี้บอกเลยว่าควรมีติดสวนค่ะสบายใจแน่นอนค่ะตัวแรกกันเลยลูกค้ามาทีละตัวละเอียดเลยโกนเรนนะคะลูกค้านะมีสองขนาดเลยค่ะเลือกใช้ได้เลยนะเป็นยาเชื้อราสองกลุ่มบวกในซองเดียวค่ะลูกค้าไดเมโทมอฟบวกไพราโคลสโตรบินนะคะจบทุกเชื้อราที่อยู่เหนือดินเลยใบไหม้ใบจุดจุดตากบจุดสีม่วงพวกนี้ค่ะใช้ได้หมดเลยตาสนิเผือกก็ใช้ได้นะคะนะราขนแมวสีชมพูราแป้งราสนิมราน้ำค้างลูกค้าใช้ได้ค่ะแอนแทรคโนสโรคกุ้งแห้งใช้ได้สบายมากลูกค้าแล้วก็พวกใบติดลูกเน่าเงี้ยค่ะก็ใช้ได้นะหรือเท้าแตกยังไหลก็ใช้ได้ค่ะป้องกันได้รักษาได้นะคะนะจบทุกเชื้อราในทุกพืชเลยค่ะถ้าเป็นราเหนือดินนะคะลูกค้านะป้องกันได้รักษาได้เลยลูกค้าจบได้เลยนะคะและอีกตัวหนึ่งลูกค้าขายดีไม่แพ้กันเลยแบคเคียวของข้าวแล้วนะคะลูกค้านะครอบจักรวาลทุกเชื้อราที่อยู่ใต้ดินในดินเลยค่ะลูกค้ารากเน่าโคนเน่าเน่าคอดินล้างไฟท็อประดำพิเทียมใช้ได้หมดค่ะป้องกันได้รักษาได้นะถ้าใครใช้ฉีดพ่นเพื่อป้องกันบอกเลยว่าเท่าการฉีดวัคซีนกับพืชเลยค่ะลูกค้าพ่นมารักษาก็ได้ราลงดินก็ได้นะคะนะแช่กล้าก่อนปลูกก็ได้ค่ะลูกค้าหรือว่าแช่พันธุ์ก่อนปลูกก็ใช้ได้นะคะลูกค้านะครบจบเลยลูกค้าคู่นี้บอกเลยว่าควรมีติดสวนไว้นะคะลูกค้านะสบายใจแน่นอนค่ะป้องกันแล้วก็รักษาครอบจักรวาลเรื่องเชื้อราเลยค่ะเด็ดมากๆค่ะสั่งได้เลยนะคะทักมาได้เลยค่ะ